พี่น้องครับดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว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 
ไปเบียดไป ลากลากอีกลาก
เอา เอาดิ้นแล้วครับเบิ้งครับยังเป็นยังครับบัดนี้พี่น้องยังเป็นยังครับ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องครับมาเบิ้งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับร็อคอิสาน มิวสิคครูเด่นพาเลาะครับมื้อนี้พี่น้อง ครูเด่นสิพาไปเบิ้งครับเพิ่นเอาปลาขึ้นครับไปบุกหั่งปลาบึกเพิ่นว่า ครับเพิ่นเอาหาปลาใส่บุญเพิ่นว่าปลาน้องนี่ปลาบึกหลายแล้วพี่น้องเอาไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่ได้ครับผมไปเลยครับ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้ปลาใหญ่บ่ มีปลาก็เอาเต้นแล้วพี่น้องทั้งหมดครับ นะครับเด้อ พี่น้องครับ <laughs> ลากปลาขึ้นใส่บุญแล้วพี่น้องนี่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งกันว่าสิมีปลาใหญ่บ่ครับ สิได้ลุ้นปลาใหญ่นำกันคือเพิ่นว่าบ่นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาหนองโอ้ โดดแล้วพี่น้องคุณ โอ้ครับเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ โดดแล้วครับโดดแล้ว <coughs> โดดแล้วครับโดดแล้ว โอ้ คุณครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งนำกัน มาลุ้นหน้าที่ระทึกตอนเพิ่นเอาปลาขึ้นนี่สินี่ปลาใหญ่วะ ใหญ่ซ้ำใดพุ่นครับ เต้นออกกับพ้องกันพี่น้องเอ้ยกระโดดแล้วครับกระโดดแล้วครับ โอ้ ปลาเต้นแล้วพี่น้อง มาลุ้นระทึกนำกันครับบัดเอาขึ้นจะเป็นยังไงพี่น้อง ปลาสวัสดีครับ ผมมาให้กำลังใจครับนี่มาให้กำลังใจ <laughs> เอาเบิ่งพี่น้องครับมาลุ้นหน้าที่ระทึกนำกัน โอ้โดดแล้วครับพี่น้องคุณคุณครับ <laughs> โอ้กระโดดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างพี่กระโดดแล้วครับ ปลาน้องนี่ จักปีแล้วนี่ไม่ได้เอาขึ้นนี่เพราะมัน โอ้หลายปีเลยครับเป็นว่าตา ตัวใหญ่ๆก็มีบ่ครับตาจักปีแล้วไม่ได้เอาขึ้นนี่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบสิบกว่าปีครับพี่น้อง สิบกว่าปีสิบปีขึ้นนะครับที่บ่ได้เอาปลาขึ้น หมายถึงว่าปลาอายุสิบปีก็มีเห็นบ่ครับปลาอายุสิบปี ครับปลาตัวใหญ่น่ะสิบปีก็มีนะพี่น้องเบิ่งกันนี่ต้นหนาผมในบ่อนบางหัน โอ้ปลาเต้นครับพี่น้อง <coughs> เอาเบิ่งครับ จะเป็นยังไง ลากเลยครับลากอวนเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ โดดตามตามเลยครับบัดนี้ ตัวเหลือครับ เอาครับเอาเอาพี่น้องเบิ้ง เบิ้งตอนเต้นขึ้นนี่จะเป็นจังไหนว่าซั่นวะ <coughs> รุ่นนาทีระทึกตั้งกันนะพี่น้อง <coughs> โอ้กระโดดแล้วพี่น้องกระโดดแล้วโอ้ โอ้ <coughs> เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งพี่น้อง โอ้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  โอ้ ถ้ารุ่นนาทีระทึกพี่น้องบัดเอาขึ้นนี่ลีสิเป็นจังไดครับ แต่ตอนนี้คือ ตามที่เห็นนี่คือ บ่น้อยแล้วครับตอนนี้ เอาครับเอาครับท่านเกียรติโดดแล้วครับพี่น้องโอ้ครับโอ้โหครับโอ้ครับเต้นแล้วครับเต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งระทึกน้ำกันพี่น้อง เป็นการลากอวนครับพี่น้องนี่ครับเอาปลาขึ้นไส้บุญ โอ้เอา เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้โอ้ โดดโชว์เลยครับ เอาครับเอาครับ เอาครับเอาครับเอาแล้วพี่น้องเริ่มเต้นแล้วครับจอมเข้ามาแล้ว เอา เริ่มจอมเข้ามาแล้วครับ เอา โอ้ กำลังอ้อมเข้ามาแล้วพี่น้อง ปลาบลอดใต้ตีโอ้โอ้พี่น้องครับ อ้าวครับปลาจีน เอาครับ โอ้
พอแล้วพอแล้วยังวะ
โอ้ครับ <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มันตนคืนนะเมื่อจับให้โชว์จักตัวได้ไหมยังไง <laughs> เอาเอาพี่น้องโอ้โห อึ๊บ โอ้ เต้นโชว์แล้วครับเต้นโชว์แล้ว เบิ่งปลาครับอันนี้พี่น้องเบิ่งปลาครับ เอา
พักกับเขาไว้พักเขาไว้
โอ้โห เต้นโชว์แล้วครับเต้นโชว์แล้ว เอา ทางผีบ่เป็นทางผีต่ำผลบ่นี่ดึงขึ้นอีกบ่นี่ โอ้ ส่วนหลายที่เห็นตอนนี้คือปลาจีนครับแต่บางปลาทั้งไตว่าสิเป็นปลาหยังเนี่ยพี่น้อง เต้นโชว์อยู่นี่คือปลาจีนนะครับส่วนหลาย
แม่นเอาไปรอบเดียวเลย
เอาครับกำลังกระโดด โลดเต้นแล้วพี่น้อง โอ้
เดี๋ยวทุบปุ๋ยมาเลยทุบปุ๋ยใส่ปลาเลย เอามาเลยแล้ว
ตอนนี้กำลัง หาแนวใส่ครับพี่น้อง อือหือ คอยชมครับนาทีระทึกพี่น้องนาทีระทึกครับโอ้โห เอาครับ มุดกระมุดแล้วครับตอนนี้ มุดเบื้องวัด ยานลูกด่างบอดหลอดพื้นนะครับโอ้เอาพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
มาถึงเพียน้ำไฟเพียไฟพุ่น
โอ้ โอ้ครับขึ้นมาแล้วครับพี่น้องโอ้โห โอ้ โอ้ตอนนี้ครับ โอ้ยเต้นขึ้นมาเลยพี่น้องนี่
ตัวนั้นแสดงว่า
อาทิโท ครับ โอ้
ยกขึ้นยกขึ้น
เอาครับขึ้นมาแล้วครับสอบไปเลยครับนี่โอ้ อุ้มป่าไหมโอ้ยไหนมาได้อยู่มาได้
ดึงเขาไม่ได้
เอาครับ มาเลยครับตัวใหญ่ตัวนึงแล้วครับอุ้มแล้วครับเริ่มอุ้มแล้วอุ้มแล้วพี่น้อง
ไม่ขาว
เอาแล้วครับอุ้มแล้วครับ
มันปากนี่แหละ
โอ้ยออกแล้วครับ เอาไปนะพี่ไปนะพี่ไปนะพี่ครับมาดิเอา รุ่นตารุ่นตาพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับเบิ่งน้ำกัน
ป่าต่ำค้นพวก
โอ้
ตายเลยนะ อู้มันหลายพวก
เอา หลายปะครับในน้ำเนี่ยนี่รู้สึกว่า ยานยานมันออกครับทั้งยานออกกับพร้อมกันทั้งน้ำลึกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงพยามี
เอาไปปลูกไว้เลยเอาไปปลูกไว้น้ำเขาดึงเอาตะกินไปว่ามันเต้นขึ้น
เอาครับเบิ้งหน้าที่ระทึกตอนที่อุ้มขึ้นแล้วพี่น้อง
พอกันนี่มึงดึงเอาที่นั่งทางว่างกัน
ครับ กำลังซอยกันเอาปลาขึ้นแล้วพี่น้องครับ ลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน
อ๋อข่าวถึงไปปลูกไว้เลยน้
โอ้ปลาคอใหญ่ขึ้นมาแล้วคุณ <laughs> ปลาคอใหญ่ขึ้นมาแล้วปลาคอใหญ่
เบิ่งดูตัวนี้ตั้มเลย
เอาครับเอาเอาเพิ่นสิอุ้มขึ้นมาสั่นว่าเป็นยังไงเบิ่งครับพี่น้อง
ร้านตีมาใช่แล้ว
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวไปรัด
เดี๋ยวทางนี้พ่อก้อนนี่
ไปรัด
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นไปก่อนเลย
โอ้เต้นออกก็มีครับ
พวกไอ้กันพวกไอ้กันเดี๋ยวมูลลักกินเข้ามากัน
เบิ่งครับ
แขนเออเด้อเด้อ
พอแล้วกินน้ำเตียน
เอาเตียนเตียนมา ดอกเดียวคุ้มเลยแม่ฟาดมึนทำถึงมันเลย
ไปไอ้จีนเจ้าต้องจับวะ
ว่าพูด
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องรุ่นครับรุ่นน้ำกัน
เฮ้ยอย่าหมดปวดเด้อ ตำเอาบ่ตารู้ได้ไหม
ไอ้นั่นยอด
มามาใจเอา
ตามบุ
ตาม ลากอวนครับพี่น้องเอาปลาใส่บุญ
ไม่มันเนี่ย
ว่าของเราของใหม่แล้ว
นี่ตัวหลัน
ปลาตามมันครับมื้อนี้
เป็นจานที่มันนี่
ของใหม่เนี่ย
เอาไปใส่
ที่เนี่ย
ตอนนี้ปลาบ่เต้นแล้วครับแต่ว่าถ้าเบิ่งมาตอนอุ้มขึ้นมาสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
เก่งไงวะ
เบิ่งนำกันครับ
คือขอเนาะ
ไปเลยสั่น
นี่แหละ ไม่เงี้ยไม่เอา
ครับเบิ่งเบิ่ง
มันนี่ป่าบ่ล่ะ
มาที่ระทึกพี่น้อง
ไม่ไม่ยังว่าไม่
คาดว่าปลาสิหลายนะครับเพราะว่า บางตัวนี่เป็นสิบปีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ยังบ่เคยเอาขึ้นจักเทื่อ
ทำไม
โอ้โอ้โอ้เริ่มกระโดดแล้วครับระวังครับระวัง <laughs> โอ้ ต่ำคนนี่เจ็บไปเลยนี่
ทำไมทำไม
ยังบ่พอยี่สิบตัวดอกนี่
เดี๋ยวบ่ครับ บ่มันสิได้ลากอีกอยู่ติ <laughs>
นี่หลักขึ้น
มันสิลากขึ้นซะติ
ดูดังไป
เอารุ่นครับรุ่นครับตอมต้องมีล่ะ
เดี๋ยวหนูจะมาอยู่
ที่แน่ได้แล้วตัวนึงแล้วตอนนี้
ได้
กินอาหารเหรอ
ยังนี่แล้วสองร้อยนี่ละ
เอาครับเอาเอาเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปให้ตีมันเอาตีกัน
เอาครับ
เอาตีเอาตีให้เอาตีเอาตี
ใกล้เลยพี่น้อง
เออ ตีขึ้นไปแล้วครับเอาขึ้นไปเลย
โอ้ โอ้ครับครับมาแล้วครับไม่ยังนี่ครับนี่ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่ ไม่ยังนี่บึกนี่ครับไม่ยังนี่ โอ้ครับ
ไง
บึกครับโอ้โหครับพี่น้องครับติดแล้วครับ ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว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 
ไปเบียดไป เอาเอาลากลากตีนไปอีกลากตีนไป
เอา เอาดิ้นแล้วครับเบิ้งครับยังเป็นยังครับตอนนี้พี่น้องยังเป็นยังครับ โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเป็นยังเนาะ
โอ้พี่น้องครับมาเบิ้งครับอ้า
เอาห้อเสียวขึ้นไว้อยุติมันบ่ตายดิ
ปาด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  เบิ้งครับเป็นยังนะครับนี่
ปลาจีนตัวนั้น
เบิ้งเลยครับเออ
มันนี่แหละมันตากู
อาครับ
ปลาจีน
วันนี้พ่อที่
น้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่
ปลา
เอาว่าปนี้เนี่ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่มันว่าปลานี่เอายักหาหกตัวมาไม่ได้ใส่เพ่น แต่ว่าปลากีดมันไปทางไหนปลากีดคือบ่มีบัดนี้
เนี่ย
ปลายังครับแบบเขาเอิ้นนั่น
จะมาไปญี่ปุ่น
ปลาบึกบึก
มันบอกว่าสามร้อยตัวไหม
บึก ปลาบึก โอ้ครับพี่น้อง
สำหรับปลาจีนอะไรสามร้อยตัวมันมาสิละ
บึกนี่ไส้นี่ประมาณจักกิโลขึ้นนี่ไหม
เอาคนเราเอาตัว
หกเจ็ดโล
เอาตัวน้อยปล่อยเด้อปลาเนี่ยเพราะว่า
โอ้
เอาแต่หาหาหาหกโลขึ้นนี่เอาตัวใหญ่ขึ้นไป
บึกครับบึกบึก
แม่นมาตัวน้อยปล่อย
ปลาบึกครับ
วันนี้มันก็เอาเตี๋ยไปเนี่ย
นี่นี่เอาตัวใหญ่นี่
บอกไปเห็นบ่
ตัวยังไงมาสั่นวะ
เพิ่นบอกไปเกิดไหม
ไป
ปล่อยละจังจังอันนั้นไหมจังสอนไหมสั่น
โอ้
ปลาตวงไม่ติดหรอก
ดึงมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
คิดจะไปตองแล้วครับนี่
โอ้ยเบิ่งมันเต้น
อุ้มหมอเลยอุ้มหมอเลยนะท่าน
ลงมือ ดึงขึ้นมา มันบ่วิดน้ำแหมต้องวิดน้ำเด้โอ้ปลาหมู่นี่ต้องวิดน้ำเด้
เออเอาไปเลยเอาไปเลย เออ
โอ้โหครับ
แม่นเอาเอาที่
ผมที่รอควายพี่น้อง
เพิ่นว่าเอาตัวละห้าหกโล ขึ้นเพิ่นว่ามันก็สิมีได้ซ้ำนี่ตัวเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าปล่อยก็สิได้ปล่อยเบิดตัวนี่
แม่ครัวก็อยู่หั่นเนาะที่หลังครัวเจ็ดเอาโลด
ต้องกำหางครับ
ตัวนั้นไงหลังมันไง
อันนี้อันนี้ไม่เอา
เอาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปเออนั่นละเออ
ปลากิน
ปล่อยท่านนี่ปล่อยกินลงหลังยังเร็วดิ
แม่นลากสิบ่ได้ดอก เอาเอาไปปล่อยฟังผลก่อนนี่ เอาไปปล่อยฟังผลได้สุดปล่อยได้ตัวแล้ว
พอปลานี้พอไปเอาตอง
ได้ได้ตัวแล้ว
เอาตองมาใส่
สี่ตัวแล้วครับมันจะได้ ปลานี่สี่ตัวแล้วเอาไปในกระสอบสามตัว
หนึ่งสอง เอาขึ้นไปแล้วสามตัวห้าตัวแล้ว
ในกระสอบไปสามตัว
พ่อพ่อ
เอาไปเอาไปอีกนี่มีตัวหนึ่งเป็นหกตัว
พูดไหมพี่ปล่อยซ้ำนี่มึงมึงมาเออไม่พูดอีก บาที่เอาบาที่อันที่เอาเอาปล่อยเอาหมดมันมา
บ่มีเลย แม่นบ่มีเลยเต้นนี้บ่เลยไปกิน
โอ้
แม่น
สวยครับปล่อยขึ้นครับซุ่มนี่
ว่าเขามุดไปปิ้นเวินเวินว่า
ได้ตามต้องการแล้วเดี๋ยวลากอีกรอบนึงมาสั่นครับ
ของที่มันลากไปทั้งที่มัน
จะมีแต่ดึงไปเลยมันมันคนเลยไหม
จะดึงไปมันจะดึงไปยังทีเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยอย่าสาวขึ้นไป พบกันเพื่อแห้งกันไหม เดี๋ยวเอาแท้ขึ้นมากันน่ะ
เอาครับจองแหขึ้นได้ว่าพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วผูกไว้ฮะละกล้วยซ้ำนั่นละ
เดี๋ยวจะเห็นมันเห็นขาดต้มตีนเอา ขาดเนี่ย
นั่นละต้องเอาไว้คนปลาน่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวปาก
ของแก่วะ
โอ้โห
ของแก่เยอะ
สิบขาดเลยครับ
บ่บ่แต่บ่ต้มตีนรู้เลยล่ะ
ซื้อขึ้นไม่ได้เด้อพ่อใหญ่เอ้ยแหเอาขึ้นบ่ได้เนี่ยขาดที่เนี่ย
แต่ว่าต้มตีนรู้เลยล่ะ
มันสิขาดแล้ว
หารู้
งานเนี้ยขาดแล้วพี่น้อง
เออเดี๋ยว
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่ขึ้นเอาขึ้นก่อน
ปล่อยจักหน่อยมันค่อยแห่เต็มมือนี่มาปล่อยในอีพอ เบิ่งในเพียงมัน
โอ้
เนี่ยมาหาฟังแล้วจับเนี่ยมันบ่ออกไปใช้เนี่ย
นี่
ดึงขึ้นมาแก้ไปรถเนี่ย
ปาดปลาตองไก่ต้น
มันสิไปใส่เองวะ โอ้ยปลาอันกินอะไรน่ะ
นี่
เออ
เออนี่แหละที่ยังมัก
เนี่ยถ้าไปเกี่ยเอาลูกเข้าไปเนี่ยเนี่ย เห็นไหม
เอาเรียกเอาวะดิอุ้ยเอาตัวไหน
มันไม่ออกมีแต่สีกอย่างเดียวอ้วนน่ะ
เออที่เอา ที่เอา มักแบบไหนรุ่นไหน มาสั่งแต่สั่ง้มาสั่งเอา
โอ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
โอ้ครับพี่น้องครับเบิ่งเลยครับ
มาสั่งเอาวะเนี่ย
ปาด
อุ้ยเอาแบบไหน
โอ้โหครับ
เออ
เอาปากคอ
เรียกเอาเลย
รอบนี้ล่ะมันจังถือคัก
ปาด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 
อืม
ตัวใหญ่เอาม้วนเอาลงมาปล่อยม้วนขึ้นไปว่างหันน่ะ
มันเอาไปปล่อยก่อนมาเอาคัดเอาหมู่นี่
โอ้ครับ ใส่บิ๊กเลยครับนี่พี่น้อง
อุ้มออกไหมครับอุ้มออกเอาแหอุ้มเอาแหเอาปลาสีได้เอาปลาออก
ป่ามันจักปีแล้วมันหลายมันหลายปีแล้วเด้เอาปล่อย
ปลาหลายปีแล้วครับ
เอาลูกไหมจับลูกน้อง
สามปีสี่ปีแล้วนี่ครับ
ส่วนมากปลาบึกเลยครับพี่นี่
แม่น
ปลาบึกปลาบึก
เจ้าจับลูกมันนั่นไหม
เอาวันได้เดี๋ยวไปปล่อย ซื้อไปปล่อยเลยเด้อครับนี่
อยู่ใส่ไปกินสามร้อยตัว
บ่มีดอกไปกินน่ะ ไม่ได้กินเบิด
บ่
โอ้
ปลากินหื้อปลาห่อ
นะครับตัวใหญ่โอ้ใหญ่ครับ
เอา
โอ้ตัวนี้ครับ
แหก็พ่อแหบัดนี้ตาย
เปียกบ่ของเลยไหม
ผู้ใดบอกไปตึกแหนี่
มันลงเหมา
มันก็ตายตัว
ไพ่ไพ่จะครับนะครับเนี่ย คือชิงนี่นะครับคือชิง
เอออีกินอีกิน
ไพ่จะครับนะครับ
เอาครับพี่น้องถือว่าได้ท้ายอยู่ครับมื้อนี้ ครับ ร่วมด้วยช่วยกันหาปลาใส่บุญครับ
ถือลงนี่ด้วย
ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม
แม่
ประมาณในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ